สุดยอดดอกไม้ที่อยู่นี่และถูกใช้วางตำแหน่งคือเป็นใจกลางเป็นหัวใจ
อืม
ของลายปักผ้าของภาคเหนือที่เราเห็นนางมุมสูงลงมา
อือฮึ
มันคือดอกเจอเนียมสีแดงมีความหมายมากๆสีแดงคือวันอาทิตย์
ค่ะ
แล้ววันอาทิตย์เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพขององค์สมเด็จย่าก็เลยถูกวางไว้ใจกลางของลายผ้าชาวเขาแล้วก็เป็นความสวยงามที่ได้เห็นแล้วก็โดดเด่นแล้วก็ดูสง่านะ
อืม ค่ะ ใช่ โหลึกซึ้งมาก
นี่แหละ ใช่บางครั้งของสวยงามที่ดูด้วยตาแต่ถ้าเกิดได้รู้เรื่องราวแล้วมันยิ่งสวยกว่าเดิมและที่สำคัญเอ
ค่ะ พอมี story มันน่าดึงดูดกว่า
อถูกต้องมันมีเรื่องราวมี story นี่แหละที่เรียกว่า Big Surprise เนี่ยอันนี้สีนี้ อันนี้เนี่ย สีสันแบบสวยมากอะ
คล้ายๆกล้วยไม้นะคะหน้าตาแบบ
ใช่ไหมมันเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่
รูปร่างแต่ว่ามันไม่ใช่มันเป็นต้นไม้เอ่อที่นำเข้ามาจากต่างประเทศเหมือนกันมันคือดอกแฟนซี
อืม ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดคนไทยเรียกเนี่ยคือมันอยู่ในเมืองไทยมานานละ
อืม
ก็เขามีชื่อเรียกว่าดอกหน้าแมว พยายามมองใช่ไหมว่ามันหน้าแมวยังไง
เหมือนแมวไหมอ่ะ
อืมกลางคืนมันอาจจะร้องก็ได้นะว่าเมียวเมียวอะไรเงี้ยพี่ก็ไม่รู้ถามว่าแบบมันดอก
เฮ้ ย ฝนจะไม่เลี้ยงแน่นอนนั่นมันร้องเหมียวเหมียวตอนดึกๆแต่น่ากลัว
<laughs> ทำไมมันหลอนเหรอ อันนี้ดอกหน้าแมวนี่คือหนึ่งพัน
หรือมันมีหนวด
อะไรนะ
หรือมันมีหนวด
คือไอ้มันมีหนวดคงไม่มีแต่หน้าแมวคืออ่ะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่เขาเรียกแบบนี้มาคนพื้นที่ที่นี่น่ะเขาเรียก
ค่ะ
ดอกหน้าแมวแต่ว่าที่เด็ดของที่นี่เนี่ยไม่ได้อยู่โซนนี้
ได้ได้ อืม อ้าว
มีอีกโซนหนึ่ง
อยู่ไหน
ขยับขึ้นมาอีกสักนิดหนึ่งด้านบน
อ่ะยอมได้ค่ะ
มองให้หมดพูดได้เลยว่า limited edition special
อืม
special มาก
อ่า
ไปมาล่ะ
ไปค่ะ
ไปดิไปดิไปเลย
ถ้ามันไม่ดีอย่างที่พูดนะ
พี่การันตี
ว่า
ว่ามันสวยมากถ้าไม่สวยแล้วหนูเห็นว่ามันไม่ดี
อ่า ค่ะ
หนูไป เตะตุ้ยเลย
อ่าอะไรคือตุ้ย
ตุ้ยมาอีกแล้ว
ไหนอะตุ้ย
ตุ้ยไง
เขาเกี่ยวอะไรด้วยเรา
จำตุ้ยไม่ได้อะตุ้ยอะ
ไม่รู้จัก
นี่เลยดอกนี้เลย
ฮะ
นี่คือดอกฟอกโลฟ
อืม
หรือว่าแปลเป็นไทยก็คือมือกบ
<laughs>
แต่จริงๆดอกมันสวยงามมากแต่ว่าอันนี้คือเป็นเป็นไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างเป็น special
ค่ะ ความพิเศษของมันคืออะไรคะ
จริงๆแล้วที่พี่พามาดูเพราะว่า foxglove เนี่ยเป็นดอกไม้ที่ปลูกยากมาก
อ
เพราะว่ามันต้องควบคุมอุณหภูมิในการเพาะขึ้นมาแล้วกว่าเขาจะโตขึ้นมาได้และกว่าจะออกดอกเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆฉะนั้นเนี่ย
ืม ค่ะ
เป็นดอกไม้ที่หาดูยากมากๆแล้วก็ด้านในของ
ใช่
foxglove เนี่ยก็จะมีลาย แต่ละสีที่แตกต่างกันเนี่ยก็จะมีลายที่แตกต่างกันแต่ดอกก็จะไม่เหมือนกันเลยนะ
อ๋อ
อืมฉะนั้น
น่ารักจังเลยมีจุดๆอยากปลูกที่บ้านบ้างอ่ะไม่ขึ้นแน่เลยค่ะบ้านเราร้อน
พี่แนะนำว่าถ้าเกิดหนูจะปลูกที่บ้านไม่ยากเลย
นั่นคือ
หนูต้องย้ายแอร์จากห้องนอนห้องรับแขกหนูเอาไว้ในโรงชำ
เดี๋ยวมาดูปีหน้าก็ได้
เอางี้ละกันงี้ ฮอร์โมน season หน้าหนูเอาตังค์ทั้งหมดไปทำโรง
ค่ะ เดี๋ยว
ถ้ามาถึงดอยตุงแล้วเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดที่จะมาที่นี่เพราะว่าที่นี่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกหนึ่งแห่งแล้วก็ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในละแวกนี้
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าจริงๆทั่วประเทศเลยล่ะ เพราะว่าที่นี่คือพระธาตุดอยตุงถ้าเห็นแล้วพี่เชื่อว่า น้องฝนต้องมีคำถามของพี่แน่นอน
ค่ะ
นึกภาพพระธาตุในหัวเคยไปที่ไหนมาบ้าง
เคยดูแต่ทีวีค่ะ
ไม่เคยเลย
ไม่เคยไม่เคยไป
ไม่เคยไปเลยแต่มีภาพในหัวไหมเคยเห็นภาพในทีวงทีวีใช่ไหมแต่เห็นที่นี่จะแปลกกว่าที่อื่น
อ่ะยังไงคะ
ไปดูไปดูไปดูกันไปดูกัน จริงจริง และนี่คือพระธาตุดอยตุงครับน้องฝนครับ
พี่แมนค่ะทำไมพระธาตุมีสององค์อะ
เห็นไหมแปลกไหม
ค่ะ
ปกติที่เห็นเนี่ยภาพจำเนี่ยมีกี่องค์
องค์เดียว
องค์เดียวแต่นี่คือมีสององค์ถูกไหม
ใช่
จริงๆแล้วเนี่ยตามประวัติความเป็นมาคือมีพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย
อ่ะ
ถึงเขาเรียกว่าตอนแรกเนี่ยมีอยู่องค์แรกก่อน
ค่ะ
องค์เดิมเนี่ยมีอยู่แล้วทีนี้ในยุคของเอ่อพระยามังลาย มีพระอรหันต์ท่านหนึ่งเดินทางมาที่นี่
ค่ะ
และได้นำพระบรมสารีริกธาตุมาให้กับพญามังลายอีกหนึ่งชุดก็เลยมีพระบรมสารีริกธาตุขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าอีก
ค่ะ
ฉะนั้น พญามังลายเลยบอกว่า
อืม
ให้มาประดิษฐานไว้ที่เดียวกันเลย
อ่า
ที่ดอยตุงแห่งนี้
ค่ะ
เลยจึงมีเป็นพระธาตุสององค์อยู่ข้างๆกัน
โอ
แต่ทุกอ้ย่างเหมือนกันฉะนั้นแต่ว่านี่เนี่ยความพิเศษอีกหนึ่งอย่างคือพระธาตุดอยตุงเนี่ยเป็นพระธาตุประจำปีนักษัตรแห่งแรก ที่เกิดขึ้นนั่นก็คือปีกุล
เกิดปีอะไรคะ
ซึ่งเป็นปีของพี่เอง
โห มันเกิดปีจอ
อ๋อเหรอ
ไม่เกี่ยวเนอะ
จริงๆอีกที่หนึ่งปีจอคือจะมีเป็นประจำ นักษัตร ทุกปีครบเลยทีเดียว
หมายถึงอยู่ที่ภาคเหนือหรือว่า
ภาคภาคเหนือทั้งหมดส่วนใหญ่
อ๋อไม่เคยรู้เลย
ใช่ใช่
ไว้เดี๋ยวฝนต้องไปบ้าง
ใช่ได้เลยแต่ว่าตอนนี้เรามาถึงนี่แล้ว
ค่ะ
เราต้อง
สักการะกันซะหน่อย
สักการะบูชา
เดี๋ยวฝนก็เดินวนได้เลยใช่ไหมคะ
เดินวนได้เลยครับแต่ว่าน้องฝนจะเข้าข้างในไม่ได้ไงเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาเขียนไว้ว่าห้ามสุภาพสตรีเข้านี่เป็นความเชื่อแล้วก็เป็นกฎของเขา
ค่ะ
ที่พระธาตุดอยตุงแล้วก็เดี๋ยวน้องฝนก็วนเนี่ยรอบนอกแล้วเดี๋ยวพี่เข้าไปข้างใน
อ่ะค่ะ อ่ะได้ได้
ฮะตามนั้นโอเคครับ
ฝนไหว้เสร็จเรียบร้อยเราจะกลับกันเลยไหมคะ
ยังครับยังไม่สามารถกลับได้ครับน้องฝนครับเพราะว่ามาถึงวัดพระธาตุดอยตุงแล้วปุ๊บเนี่ยอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องทำและ
ค่ะ คืออะไร
เขาบอกว่าเป็นสิ่งที่พี่ว่าน้ำฝนน่าจะชอบ จริงๆก็คือนี่เลยข้างหลังของผมข้างหลังเราคือหลุมตุงหลุมนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นหลุมที่ถูกขุดเอาไว้ตั้งแต่ก่อนที่สมัยยังไม่มีวัดพระธาตุดอยตุงแห่งนี้
ค่ะ ค่ะ
และวิธีการทำคือเอาต้นตุงเนี่ยมาปักไว้ตรงนี้
ค่ะ
แล้วเอาชายผ้าตุงเนี่ยชายตุงนี้ ถ้าชายตุงนี้เนี่ยถ้าหมุนแล้วโดนลมพัดปุ๊บเนี่ยวนไปอาณาเขตขนาดไหนนั่นคืออาณาเขตของวัดนี้
ก็เลย ใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะ
ใช่ แล้วคิดดูว่าเมื่อก่อนนี่ต้นตุงจะสูงขนาดไหนแล้วแบบคิดดูว่าที่เป็นผ้าตุงลงมาปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดลมพัดปุ๊บก็จะพัดออกไปปลายตุงไปเหวี่ยงอยู่สุดอาณาเขต
อ่า เหมือนเป็นวงรัศมี
รัศมีอยู่ตรงไหนตรงนั้นคือเขตวัด
อืม
นี่คือเป็นการที่แบบสร้างวัดสมัยก่อนตั้งแต่โบราณโบราณแต่ตอนนี้เนี่ยต้นตุงต้นนั้นเนี่ยถูกย้ายไปที่หนึ่งแล้วเหลือเพียงแค่หลุมอยู่
ค่ะ
ทีนี้เขาก็มีความเชื่อขึ้นมาอีกหนึ่งสิ่ง
ค่ะ
ที่มีคนเคยลองแล้วเขาว่ากันว่าเป็นจริง นั่นก็คือถ้าน้องฝนนะโยนเหรียญลงไปในหลุมได้
อ่า
พรนั้นของ น้องฝนจะเป็นจริงฉะนั้นพี่ว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่น้องฝนอยากทำ
ค่ะ <laughs> ฟังแล้วมันแบบ
<laughs> เดี๋ยวทำไมทำไมทำไมน้องฝนค่ะไวจังเลยแล้วแบบหน้าตาดูมีแบบมีประกายเออมีประกายแบบเฮ้ยจริงเหรอแล้วถ้าเกิดขอพรปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดโยนลงปุ๊บเป็นจริง
<laughs> มีเล่นตนายเอง
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
อยากลองไหม
แล้วฝนยืนปั๊บยืนอยู่ตรงนี้ได้เลยไหมคะ
ก็หันหน้าให้กับหลุมตุงปุ๊บแล้วโยนได้เลย